งานหัตถกรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ในอดีต นับว่าเป็นงานที่แสดงถึงภูมิปัญญาอันชาญฉลาด ที่นำเอาสิ่งใกล้ตัวมาสร้างสรรค์เป็นเครื่องใช้เครื่องนุ่งห่ม และเครื่องประดับได้อย่างงดงามและลงตัว ทั้งในเรื่องของวัสดุที่นำมาใช้ และสีสันที่นำมาย้อม แล้วถักทอเข้าด้วยกันอย่างละเอียดประณีต ปัจจุบันความเจริญทางด้านเทคโนโลยีได้ส่งผลกระทบถึงงานหัตถกรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ มีการนำเอาวัสดุจากโรงงานมาใช้ในงานผลิตหัตถกรรม จึงทำให้คุณภาพและความงามเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งในอนาคตงานหัตถกรรมแบบดั้งเดิมอาจไม่ปรากฏให้เห็นอีกต่อไป วิดีโอซีดีนี้ได้รวบรวมขั้นตอนการทอผ้าของชนเผ่าละหู ซึ่งเรียกตัวเองว่าละหูเชเละทุกขั้นตอน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการฟื้นฟูงานหัตถกรรมขั้นพื้นฐานของชนเผ่าลาหู ให้ผู้ที่สนใจศึกษาเรื่องของงานหัตถกรรมผ้าและสิ่งทอ กระบวนการทอผ้าของชนเผ่าลาหูเชเละหรือมูเซอดำ การทอผ้าของมูเซอดำคือมีการทอแบบคาดหลัง หากแต่แตกต่างในลักษณะของการเก็บตะกอในขั้นตอนของการเก็บเส้นฝ้ายและเส้นยืน เครื่องมืออุปกรณ์ รวมทั้งขบวนการทอผ้าของมูเซอดำ มีความเรียบง่ายและน่าสนใจ ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ การเตรียมเส้นยืน หนึ่ง ปักไม้ไผ่ปลายแหลมลงบนพื้นดิน ตอกให้แน่น ตำแหน่งที่หนึ่งถึงที่หก ระยะห่างระหว่างหลักที่หนึ่งถึงสี่ สามารถขยายหรือกะระยะความยาวของผืนผ้าที่ต้องการได้ สอง มัดปลายเส้นฝ้ายจากก้อนฝ้ายทั้งสองก้อน ติดกับหลักที่หนึ่ง โยงเส้นฝ้ายทั้งสองผ่านไปด้านหน้าของหลักที่สอง แล้วดึงต่อไปผ่านหลักที่สามทางด้านซ้าย โดยให้ทวนเข็มนาฬิกาในหลักที่สาม ดึงเส้นฝ้ายต่อไปอ้อมหลักที่สี่และหลักที่ห้า จากนั้นจึงดึงกลับเข้ามาในหลักที่หนึ่ง นับว่าครบหนึ่งรอบ สาม ดึงฝ้ายต่อไปในหลักที่สองผ่านทางด้านหลังของหลัก ดึงต่อไปวนขวาหลักที่สามตามเข็มนาฬิกา สี่ มัดปลายฝ้ายตะกอติดกับหลักที่หก ดึงฝ้ายเก็บตะกอ โดยร้อยเข้าไปกับบนฝ้ายเส้นยืนเส้นที่สอง อ้อมเข้าไปหลังหลักที่สองทางด้านซ้าย โดยให้ลอดใต้เส้นฝ้ายยืนเส้นเดิมมาทางด้านขวาวนกลับมา ถึงหลักที่หก พักไว้ ห้า ดึงฝ้ายเส้นยืนเส้นที่สองอ้อมหลักที่สี่และห้าไปเรื่อยๆ จนถึงหลักที่หนึ่ง เป็นอันว่าจบรอบที่สอง หก วนฝ้ายเส้นที่สามจากหลักที่หนึ่งไปยังหลักที่สอง ผ่านด้านหน้า เช่นเดียวกับฝ้ายเส้นที่หนึ่งในรอบแรก เจ็ด วนฝ้ายเส้นที่สี่จากหลักที่หนึ่งไปด้านหลังหลักที่สอง และเก็บฝ้ายตะกอในลักษณะเดียวกันกับฝ้ายเส้นที่สอง แปด ดึงฝ้ายต่อในเส้นที่ห้าและหกเรื่อยไปในตำแหน่งเดิมสลับกับการร้อยตะกอในหลักที่สองและหกไปจนได้จำนวนฝ้ายเส้นยืนที่ต้องการ ฝ้ายเส้นสุดท้ายจะจบในหลักที่หนึ่ง เก้า ใช้ฝ้ายมัดชุดฝ้ายตะกอในหลักที่หกไม่ให้หลุดออกจากกัน สิบ ถอดไม้หลักหกออก สิบเอ็ด ถอดไม้หลักที่ห้า ที่สี่ และสองออกตามลำดับ สิบสอง ถอดไม้หลักที่หนึ่ง เอาไม้ทอซุกไว้แทนหลักที่หนึ่ง ม้วนชุดฝ้ายเข้าด้วยกัน สิบสาม ดึงหลักที่สามออกเป็นหลักสุดท้าย สิบสี่ นำปลายชุดฝ้ายที่ดึงออกจากหลักที่สี่ใส่กับคานไม้ไผ่ที่ยึดไว้สูงจากพื้นราวหนึ่งศอก สิบห้า กางชุดฝ้ายออก สิบหก ผู้นั่งทอเหยียดขาด้านหน้าด้านที่ขึงชุดฝ้ายเส้นยืนไว้ สิบเจ็ด ใช้คานไม้ไผ่อีกอันหนึ่งซุกเข้ากับชุดฝ้ายด้านหน้าของผู้ทอ สิบแปด ใส่สายคาดเอวของผู้ทอยึดติดกับคานด้านหน้า สิบเก้า เตรียมฝ้ายเส้นพุ่ง ขั้นตอนการทอผ้า หนึ่ง จัดเครื่องทอโดยใช้ลำไม้ไผ่สอดในเส้นยืนผูกติดกับเสาที่สูงระดับเอว สอง ยกฝ้ายตะกอขึ้นเพื่อเปิดชั้นฝ้ายเส้นยืนให้แยกออก สาม สอดไม้ทอเข้าระหว่างชั้นฝ้ายเส้นยืนที่แยกออกจากตะกอชั้น สี่ ใส่ไม้ไผ่เล็กๆซุกเข้าไประหว่างเส้นยืนเพื่อจัดเรียงเส้นฝ้ายให้เป็นระเบียบ ตรวจสอบความถูกต้องของตะกอ รวมทั้งจัดความกว้างของหน้าผ้าตามที่ต้องการ ห้า เริ่มการทอผ้าจังหวะที่หนึ่ง ยกชุดฝ้ายตะกอขึ้น ใช้ไม้ทอกระทบไม้กลมที่แยกฝ้ายหลังตะกอ สอดไม้ทอเข้าไปคั่นไว้ระหว่างชั้นฝ้ายเส้นยืนที่แยกออกใส่ฝ้ายเส้นพุ่ง เอาไม้ทอที่คั่นไว้มากระแทกฝ้ายเส้นพุ่งเข้าไปขัดกับเส้นยืน การทอจังหวะที่สอง ดันไม้กลมที่แยกฝ้ายเข้ามาติดกับหลักตะกอ สอดไม้ทอเข้าไปที่หน้าตะกอ ดันเข้ามาหาผู้ทอเพื่อเปิดเส้นยืนอีกชั้นหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่ชั้นที่ทอในจังหวะแรก แล้วดันกลับไปค้างไว้ที่หน้าเขา เพื่อเปิดชั้นตะกอ ใส่ฝ้ายเส้นพุ่งเข้าไป ใช้ไม้กระแทกเส้นพุ่งเข้าไปชิดกับเส้นแรก การทอจังหวะที่สาม ยกไม้ตะกอขึ้น ทำเช่นเดียวกับการทอจังหวะที่หนึ่ง การทอจังหวะที่สี่ ดันไม้กลมแยกฝ้ายเข้ามาที่ด้านหลังตะกอ และทำเช่นเดียวกับจังหวะที่สอง ทอสลับไปมาสองจังหวะเรื่อยไป จนหมดชุดฝ้ายเส้นยืน ดึงไม้ออกจากเครื่องทอทีละอันจนสิ้นสุดการทอ การทำแถบผ้า เอกลักษณ์ของงานหัตถกรรมผ้าและสิ่งทอลาหู คือการใช้แถบผ้าที่ทบเป็นริ้ว ตกแต่งเสื้อและถุงย่าม ซึ่งชาวมูเซอร์ในแต่ละท้องถิ่นจะมีการใช้ผ้าดังกล่าวในการตกแต่งที่แตกต่างกันออกไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งมูเซอร์ดำที่บ้านห้วยน้ำริน จะใช้ผ้าแถบสีขาวเท่านั้น ตกแต่งเสื้อคลุมสีดำบริเวณปลายแขนและปลายเสื้อ นอกจากนั้นยังใช้ตกแต่งผ้าพันน่องที่มีสีดำ โดยใช้แถบผ้าสีขาวเช่นกัน ซึ่งจะเข้ากับชุดและเสื้อ ส่วนถุงย่ามนั้นจะใช้แถบผ้าสีขาวและสีครีมทำเป็นตัวถุง สำหรับสายย่ามนั้นจะใช้ไหมพรมสีต่างๆทอ ขั้นตอนการทำแถบผ้า หนึ่ง ใช้ผ้าสีดำ คือผ้าสำหรับเป็นพื้นในการทำแถบผ้า ตัดให้ได้ความยาวตามที่ต้องการ สอง ตัดผ้าสีขาวให้เป็นริ้วกว้างหนึ่งเซนติเมตร สาม นำผ้าสีขาวที่ตัดเป็นริ้วไว้มาทาบติดกับริมผ้าสีดำ ซึ่งใช้เป็นผ้าพื้น ใช้วิธีเย็บแบบด้นตะลุย สี่ พับผ้าสีขาวที่เย็บติดกับผ้าสีดำในข้อที่สาม ทบลงมาตามรอยเย็บ ใช้เล็บหรือกรรไกรกรีดรอยทบให้เรียบ ห้า ใช้ผ้าริ้วสีขาวเส้นที่สอง ทาบลงไปบนผ้าที่ทบลงมา แล้วเย็บให้ได้ระยะของการเย็บอยู่ห่างจากรอยเย็บเดิมประมาณหนึ่งกระเบียดหรือน้อยกว่า หก พับผ้าสีขาวเส้นที่สองที่เย็บติดกับผ้าสีดำในข้อที่ห้า ทบลงมาตามรอยเย็บ ใช้เล็บหรือกรรไกรกรีดรอยทบให้เรียบ เจ็ด ใช้ผ้าริ้วสีขาวเส้นที่สาม ทาบลงบนผ้าขาวเส้นที่สองที่ทบลงมา แล้วเย็บไปจนสุดปลายผ้า แปด พับผ้าสีขาวเส้นที่สาม ที่เย็บติดกับผ้าสีดำในข้อที่เจ็ด ทบลงมาตามรอยเย็บ ใช้เล็บหรือกรรไกรกรีดรอยทบให้เรียบ เก้า ใช้ผ้าริ้วสีขาวเส้นต่อไป ทำเช่นเดียวกันจนเต็มผืนผ้าสีดำ แล้วจึงนำไปตกแต่ง โดยเย็บติดกับส่วนต่างๆตามที่ต้องการ